กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมา กับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีดริงเร ไร กล่อมพลึกไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ้งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมา กับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
อันนี้เมื่อกี้เพลงช้าเพลงจริงรอบหนึ่งจบหมดเลย เหลือหนึ่งนาที
รีดริงเรไร กล่อมพลึกไกลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกลิ้งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีดริงเรไร กล่อมพลึกไกลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกลิ้งกลุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
เริ่ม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 อาการออกจาก ไอ ซี ยู แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ ซี ซี ยู ดีขึ้นเยอะเลยจากอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วเต้นกันหมุนอะไรกันไม่รู้ มันเพลงมันเหมือนจะง่ายแต่มันบอกไม่ถูกเนาะ มันเหมือนจะง่ายแต่เหมือนจะยาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มันเหมือนจะง่ายนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณเป็นเก็บเองอันนั้นนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอแป้งรอค่ะ request มาเขาอยากเล่น กูอยากเล่น ไม่นะเพราะเพลงไหนสอนแล้วมันไม่เข้าที่นั่นแล้วก็ไม่ได้กัน คลิปมันสวยไง
ค่ะที่สวย
ก็เลย อยากเต้นได้เหมือนเขา
เป็นมีที่พักแล้วเหรอคะ มีที่พักแล้วเหรอคะ
หนูเหรอคะหนูไปเลี้ยงรุ่นเขาจัดให้เสร็จ ค่ะเขาจัดให้เสร็จรีสอร์ท หนูไปเลี้ยงรุ่นสมัยอนุบาลเออพูดผิด สมัย
ที่ว่า
สมัยปกส เยอะค่ะคนไปเยอะ ไม่อยากรบกวนเจลีเพราะคนไปเยอะ หลายสิบอ่ะ สี่ห้าสิบอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติเกิดว่าไม่มีที่พักก็ไปไล่ภูจำปา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไล่ภูจำปาน่ะ พูดถึงถ้าตอนแรกจะจองอ่ะเขามีที่พักได้กี่คน